สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มแจกหมูนั่นเองนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ ลงคลิปไปนะครับ เพื่อนๆก็ตอบรับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ คนนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ และก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้นำรายชื่อทุกคนนะครับ ใส่ไว้ในวงล้อเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนว่าผมจะแจกหมูกรอบแดง แปด ตัวนะครับ สองรางวัลนั่นเอง รางวัลละ สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ไปเลยครับเพื่อนๆ คนที่หนึ่งนะครับ คนที่จะได้หมูกรอบแดง สี่ ตัวนะครับ นั่นก็คือโอ้โหนะครับ คุณชัชพลนะครับ โอเคนะครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณชัชพลนะครับ คนที่สองนะครับ คนที่จะได้ก็คือคุณ คุณ เอส เอ็น เค มิวอิอินะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ดีใจกับคนที่ได้รางวัลทุกคนด้วยนะครับ
A few moments later.
ส่วนคนที่ไม่ได้รางวัลนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่ากิจกรรมแจกไวท์แองเจิลมาแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งผมเพิ่งไปซื้อมาตะกี้เลยครับเพื่อนๆ ซื้อมาแจกเพื่อนๆนั่นเองนะครับ กิจกรรมรอบนี้นะครับ ก็จะแจกเป็นไวท์แองเจิลหนึ่งตัว แล้วก็สฟิงซ์หนึ่งตัวนะครับ เป็นสองรางวัลนั่นเองนะครับ กิจกรรมนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับ ช่องของผมนะครับ คนที่กดอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งหลักฐานนะครับ ว่าได้กดติดตามแล้วนะครับ มาในเฟซผมนะครับ และก็ให้เพื่อนๆนะครับ เม้นอยากได้ไวท์แองเจิลนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ มีสองขั้นตอนนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับ กดติดตามนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือคอมเมนต์ไวท์แองเจิลใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับ และส่งหลักฐานมาใน Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนี้ ส่วนระยะเวลากิจกรรมนะครับ ผมจะมาสุ่มแจกสิ้นเดือนนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ